ฮัลโหลสวัสดีครับ ศุกร์สะดวก ประจำวันที่ 12 เดือนเมษายนปี 2024 นะครับณ เวลาที่คลิปนี้ออกอากาศตอนนี้ผมกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปจังหวัดระยองนะครับ ภารกิจ คือจะขึ้นไปนำพระบูชาลงมานะครับ สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจพระบูชาเพิ่มเติมสามารถโทรเข้าไปหาผมได้นะว่า ผมพอจะอุ้มลงมาให้แล้วก็ดำเนินการจัดส่งให้ได้ไหมเพราะว่าเท่าที่ทราบปัจจุบันนี้จะมีพระบูชาที่มีขนาดเล็กยังพอมีแบ่งอยู่น่าจะมีสัก1องค์หรือ2องค์นี้แหละ คือผมขึ้นไปเอาพระบูชาหน้าตักประมาณ10นิ้วนะครับลงมาทั้งหมด3องค์นะครับ ก็ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระบูชาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับวาระที่ฉลอง โบสถ์ปี15นั่นนะครับวาระนั้นเลย วันนี้ผมนำพระมาแบ่ง นะครับเพราะว่ามันตรงเข้ากับวันสงกรานต์นะครับ วันนี้จะเป็นพระราคาย่อมเยานะครับแต่ว่าเน้นคุณภาพสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่จะเอาไปแขวนไปใช้ไปบูชา ให้ได้ใช้พุทธคุณจริงๆนะครับได้แขวนพุทธคุณกันจริงๆเลยนะครับ คือเอาไปเลี่ยมแขวนได้แหละครับไม่เน้นโชว์ครับเน้นพุทธคุณนะครับ นี่เลย สององค์นี้ สององค์นี้นะ ง่ายๆเลยเป็นพระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเนื้อดำนะครับนี่เป็นยุคกลางๆนะครับยุคกลางๆนะ เป็นพระวาระที่หลวงปู่เขาแจกนะครับเท่าที่ผมทราบจริงๆผมมีหลายองค์แต่ว่าผมขายไปหมดแล้วปัจจุบันนี้ผมเหลือแบบนี้แค่2องค์นะ2หรือ3องค์นี้แหละผมจำไม่ได้เอาเป็นว่า ผมเอามาแบ่งผมขออนุญาตองค์ละ699 บาท699 บาทนะครับมีแค่2องค์นี้นะ ใครสนใจเรียนเชิญนะครับโทรสอบถามได้เลยไม่ผิดหวังเชื่อผมเถอะคุณเอาไปแขวนใช้พุทธคุณสำหรับพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆลองแขวนพระหลวงปู่ดูนะครับ สนใจเชิญนะครับเอาไป699 บาทนะครับองค์ละนะครับองค์ละ699 บาท โอเค องค์ถัดมา เป็นพระยุค จริงๆมันอยู่ในช่วงประมาณยุคกลางๆนั่นแหละครับนะเป็นแบบหลังประทุนนะเป็นพระกดมือนะครับแล้วหลังเป็นหลังแบบ เหรียญเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญอะไรรู้ผมจำไม่ได้เป็นเหรียญกลมๆเล็กๆนะครับเนี่ยเหรียญนี้แพงด้วยแต่เนี้ยเขามากดเป็นหลังแบบนะครับนะ นี่ดูง่ายๆไม่ต้องลุ้นอะไรเลยไม่ต้องอะไรเลยคุณมีหน้าที่เช่าผมไปแล้วไปแขวนใช้นะครับพระองค์นี้ลงบอลนะ เดี๋ยวผมไปดูเนื้อหานิดนึง พระองค์นี้ลงบอลนะครับเนื้อโซนเนื้อข้าวเหนียว นี่ไม่ต้องลุ้นอะไรอะครับไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณเอาไปแขวนเลยไม่แพง เอาไปแขวนเอาไปใช้นะครับ ราคาสบายกระเป๋าคุณไม่ต้องไปซื้อพระแบบคุณแบนองค์เป็นล้านนะครับอันเนี้ยทันหลวงปู่เสกแน่นอนคุณแขวนได้เลยนะครับ เป็นวาระประมาณช่วง ประมาณปีหนึ่งกว่านี่แหละประมาณนั้น องค์เนี้ยผมขอแพงกว่าชุดนี้หน่อยนะครับองค์เนี้ยผมขอ799 บาทละกันองค์เนี้ยนะครับใครสนใจเรียนเชิญเลย ผมว่าราคานี้กำลังดีนะน่ารักทุกรายการส่งฟรีหมดนะคือผมรวมค่าส่งไปแล้วอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อดำก่อนเนี้ย เนื้อดำอ่ะมันจะมีหลายโซนอันนี้เป็นลักษณะแบบเนื้อออกไปทางโซนว่านยานะครับ คือมวลสารแบบผงไพรอ่ะเข้มข้นนะครับ เนี่ยมีเนื้อแบบเป็นออกน้ำมันนะครับน้ำมันพระเจ้าตากน้ำมันพายอะไรพวกอย่างนั้นนะครับเนี่ย พระอาจจะไม่ได้สวยมากนักแต่สบายใจ นะครับสบายใจได้เลย นะพระพวกนี้เป็นพระแบบพระแจกคุณเข้าใจไหมเวลาแบบเขาก็เลยแบบ สภาพเขาก็จะประมาณนี้แล้วคนที่เขาได้มาเขาก็เก็บเนี้ยผมไปซื้อพระที่บ้านเขาผมก็เอาติดมานะครับกลุ่มนี้นะครับ สององค์เนี้ย699 บาทต่อหนึ่งองค์นะผมส่งให้ฟรีนะองค์เนี้ยผมขอ799 บาทนะครับส่งให้ฟรีนะครับซื้อไปให้ลูกให้หลานแขวนหรือว่าใครมีเพื่อนมีฝูงที่ค้าขายเรียนเชิญนะพระหลวงปู่อ่ะไม่ผิดหวังเชื่อผมเถอะ อันนี้เป็นเหรียญสุดท้าย เป็นเจริญพรบนจอกระดกนะครับเนื้อผงพายกุมารเลี่ยมพร้อมใช้ เจริญพรบน จอกระดก รู้จักไหมจอกระดก <laughs> เขาเอาเหรียญนะมากดนะครับเขาเอาเหรียญมากดเนี่ย นึกออกไหมเขาเอาเหรียญมากด มาทำเป็นพิมพ์อ่ะ แต่เนี่ยเป็นเนื้อผงพายกุมารนะเนื้อผงพายกุมารนะครับลงบอลแล้วก็เลี่ยมพร้อมใช้ พร้อมใช้เลย นะ องค์สุดท้ายแล้วผมอะเพื่อนฝูงผมมานะมันก็ มาแบ่งไปกันหมดอะองค์สุดท้ายละองค์นี้สวยสุดเลยคือกดติดหมดติดชัดด้วยสวยด้วยโค้ดเคิร์ดติดหมดเลยนะเนี่ยทอทหารเนี่ยติดหมดชัดเจน ดูง่ายๆครับไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นครับเนื้อผงพายกุมารครับ เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่านะไหนนะเพราะว่ามีออกหลายที่หลายวัดแต่ทันหลวงปู่แน่นอนนะครับไม่ต้องสืบนะ นี่องค์นี้โทรสอบถามแล้วกัน ต่อไปเป็นผงพายกุมาร เป็นพายเล็กนะครับองค์แรกก่อนเลยองค์นี้ไวหน่อยใครอยากได้เรียนเชิญเลย องค์นี้เป็นพายเล็ก หลังฝังชัยวัด บอลเต็มสวยงามนะครับผมได้มาทั้งหมด2องค์ผมเก็บไว้องค์หนึ่งผมนำมาแบ่งองค์หนึ่ง ไม่ได้นำพายเล็กมาแบ่งนานแล้ว เนื้อเป็นเนื้อกายศาสตร์นะครับบอลเต็มสวยงามไม่ต้องลุ้นนะครับตำหนิในพิมพ์ มีครบแต่ต้องเข้าใจว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อโซนกายศาสตร์นะครับ นี่ ไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นมีหน้าที่เอาไปเลี่ยมแล้วแขวนอย่างเดียวครับ นี่ ด้านหลังเป็นชัยวัดนะครับแล้วเขาลงบอลซ้ำนะครับลงบอลทับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเนื้อทองผสมนะน่าจะเป็นเนื้อทองผสมเพราะว่าอีกองค์ที่ผมได้มาเป็นทองผสมแต่เขาไม่สวย องค์อีกองค์หนึ่งอ่ะผมก็เลยเก็บเองอันนี้คือสวยนะครับพระสงฆ์พระศกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยตาเนี่ยชัดเจนเลยตาหูจมูกปากเนี่ย แต่หูว่ามองไม่เห็นเพราะว่าเขาฝังลงไปนะครับเนี่ยมือเมออะไรนิ้วเนื้อติดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อฝาบาทนะผมไม่แน่ใจว่าเนื้อในเป็นอะไร เกิดโชคดีแบบฟุกขึ้นมาเป็นเนื้อทองคำขึ้นมาทำไงล่ะอันนี้แล้วแต่วาสนาเลยอันนี้ก็ว่าผมแบ่งก็คือแบ่งนะครับ พายเล็กโทรสอบถามนะครับ มีองค์เดียวมีองค์เดียวอันนี้นะครับฝังชัยวัด สภาพสวยสมบูรณ์ ส่วนองค์นี้ ไม่ได้ฝังอะไรเลย นะครับไม่ได้ฝังอะไรเลย แต่ก็นำมาแบ่งสำหรับคนที่อยากจะได้ผงพายกุมารนะครับ พิมพ์เล็กนะครับวาระ15นะครับ นี่ ดูง่ายๆนะผมพยายามมาพระที่แบบดูง่ายๆดูชนิดที่ว่าคุณไม่ต้องส่องอ่ะไม่ต้องคิดอะไรอ่ะมีหน้าที่เอาไปแขวนอย่างเดียวนะ อ่ะเรียนเชิญนะครับ ชึบ เรียงลำดับนะครับเรียงลำดับองค์พระชัยวัดก็คือองค์ที่1องค์เมื่อกี้คือองค์ที่2อันนี้องค์ที่3อันนี้เป็นพิมพ์เล็กสุดอันนี้ผมชอบมากองค์นี้ผมชอบที่สุดเลย คือผมชอบจริงๆนะองค์นี้คือเป็นเนื้อดอกทอง แต่เป็นพิมพ์เล็กแล้วก็สวยครับเนื้อก็ฟูสวยชัดเจน สวยอันนี้น่าเลี่ยมน่าเลี่ยมใช้ตำหนิในพิมพ์ครบนะครับเนี่ยเส้นสกงเส้นสเกลติดหมดนะครับ เนี่ยเนื้อเป็นเนื้อดอกทองนะครับ แต่บอลเขาก็คือบอลมันจะจมๆแล้วดูง่ายแบบเนี้ยพระผมดูง่ายทุกองค์ครับไม่ต้องลุ้นอะไร นะ ใครชอบเรียนเชิญนะมีเนี่ยไม่ได้นำมาแบ่งบ่อยๆเพราะว่าผมมาจะเก็บผมชอบเก็บขุนแผนเล็กอยู่แล้วผมมีเป็นกล่องเลยแต่เนี่ยคือผมก็หยิบออกมาแบ่งนะครับสำหรับใครที่อยากแขวนน่ะ ให้ลูกเล็กเด็กแดงแขวนได้กันเลยครับติดเนื้อติดตัวไปครับสบายอกสบายใจนะครับเนี่ยไปลงโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมีพ่อพายแม่พายติดตัวไปไม่ต้องห่วงไม่ต้องสืบครับสบายใจได้มีโชคมีลาภปลอดภัยแน่นอนนะครับ อ่ะสนใจองค์ไหนโทรสอบถามนะครับขุนแผนเล็กโทรสอบถามนะครับ ไม่แพงหรอกครับผมยังแบ่งไม่แพงผมยังแบ่งไม่แพงอยู่แล้ว ตามนั้นนะครับ อ่ะ พระสมเด็จชุดนี้นะครับ นำมาแบ่งนะครับ ผมเอาแค่องค์ละ เอาเท่าไหร่ดีวะ999 บาทแล้วกัน999 บาทนะ999 บาท นะครับเป็นพระยุคปลายนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพิมพ์จักรพรรดิหรือเปล่าแบบนี้นะเป็นพระยุคปลายนะครับ นี่ เป็นพระยุคปลาย นี่มีร่องน้ำนะครับเป็นกลุ่มของพวกหลวงวิจารณ์นะครับศิลปะผมว่าน่าจะออกไปทางเชียงแสนนะเขาเรียกว่ากลุ่ม อะไรวะไอ กลุ่ม อะไรนะไอพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไรนะพิมพ์จักรพรรดิอะพิมพ์ที่องค์ใหญ่ๆอะนะครับ เอาไป999 บาทแล้วกัน999 บาทนะครับแต่ช่วยค่าส่งผมนะรายการพระสมเด็จ อ่ะอันนี้องค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองคนละพิมพ์กันนะสามองค์เนี่ยคนละพิมพ์กันเลย นะครับเนื้อเป็นพระยุคปลายนะครับเป็นพระยุคปลายนะ ดูง่ายๆครับดู เนี่ย เป็นพระยุคปลายนะนำมาแบ่งคือนำมาแบ่งเนี่ยคือตอนนี้ตอนที่ผมคลิปนี้ออกอากาศผมน่าจะกำลังอยู่บนท้องถนนนะครับกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปจังหวัดระยองนะครับเพื่อไปทำภารกิจ กรณีที่รายได้ที่ผมพระชุดนี้ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆน่ะนำบูชานะครับ ผมจะเอารายได้ส่วนหนึ่งเวลาผมไปวัดผมก็จะนำหยอดตู้ทำบุญอะไรต่างๆไปอิเล็กเคขะของผมนะครับก็ถือซะว่า ส่วนหนึ่งแบ่งทำบุญแน่นอนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น ช่วยในเรื่องค่าเดินทางแล้วกันนะครับแล้วผมเชื่อว่าผมแบ่งไม่แพงนะครับ นี่ 999 บาทนะครับชัดเจนสวยงามนะครับเนื้อเป็นเนื้อโซนหนึกนุ่มนะ นี่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะจำกันได้นะในนี้องค์ที่สามนี่ เห็นไหม พิมพ์เนี้ยปกติเราจะเจอเป็นเนื้อลักษณะแบบคล้ายๆเนื้ออะไรนะ เนื้อปูนเพชรแต่เนี้ยเป็นโซนหนึกนุ่มนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์กลุ่มพิมพ์จักรพรรดินี่แหละแบบเนี้ย นี่ นะครับ เห็นไหมมีไอ้กรอบกระจก ซุ้มหนาๆหน่อยนะครับ นี่เนื้อโซนหนึกนุ่มนะ มีร่องน้ำ เนี่ยไป999 บาทนี่รอยตัด ครับ รอยตัด นี่ด้านหลัง ชอบองค์ไหนเรียนเชิญนะครับ999 บาทช่วยค่าส่งผมด้วยนะครับ ช่วยค่าส่งผมด้วยนะ มาองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายนี้เป็นไกเซอร์ไม่ตัดปีก เป็นไกเซอร์พิมพ์ใหญ่ไม่ตัดปีกหรือว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นไกเซอร์รองพิมพ์นะครับเป็นไกเซอร์รองพิมพ์ เห็นไหม หน้าหลัง เป็นพระรองพิมพ์นะครับไม่ตัดปีกนะครับเป็นไกเซอร์ไกเซอร์ยุคแรกๆจะองค์เขื่องประมาณนี้เลยนะครับ ใครชอบเรียนเชิญ นี่ โอ้ แคลไซต์ค่อนข้างหนานะครับก็ลองเอาไปส่องเล่นๆดูแล้วกันเนื้อโซนหนึกนุ่มนะครับโซนหนึกนุ่ม นี่ ไม่ตัดปีก ด้านหลัง แคลไซต์หนาเนี่ยผมเห็นพระลักษณะแบบนี้ถ้าไปลงกล้อง 1000x เนี่ย เราจะรู้เลยว่าแคลไซต์เนี่ยหนามวลสารครบอยู่แล้วครับแบบเนี้ย อันนี้อยู่ที่ว่าใครชอบอะไรยังไงหรือเปล่านะ เอาไปเท่ากันเลยเนี่ย999 บาท999 บาทนะครับพระชุดนี้จริงๆมีน้องคนหนึ่งเขามาแบ่งให้ผมแต่เขาก็อนุญาตนะให้ผมนำออกบูชาได้ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อน้องเขา <laughs> แต่ว่า แกก็ดูอยู่อย่างนี้กันแกอนุญาตก็คือตามนั้นอ่ะก็คือถ้าเกิดพระสมเด็จกลุ่มนี้แบ่งบูชาไปได้อ่ะคือผมก็แบ่งไม่แพงนะเชื่อผมเถอะว่าผมแบ่งไม่แพงหรอก เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นเก็บไว้อ่ะเดี๋ยวว่าจะแวะตะเวนทำบุญอยู่แถวระยองนั่นแหละก็จะนำเอารายได้ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเอาหยอดตู้ทำบุญทำอะไรของผมไปอิเล็กเคขะนะครับประมาณนั้นถือซะว่าเป็นการร่วมบุญด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการเติมน้ำมันเติมเชื้อเพลิงอะไรต่างๆในการเดินทางนะครับ ตามนั้นก็พระก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวานักแต่ผมเชื่อว่า คุณภาพทุกองค์นะแต่ว่าเนี่ยไอ้ขุนแผนเล็กพวกนี้ก็คือใครหาพระไปเลี่ยมทองนะเล็กๆนะ ไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้โดยเฉพาะชัยวัฒน์เนี่ยไม่ค่อยได้เจอนะ คือมันไม่ได้เจอง่ายๆนะ เนี่ยแล้วเนื้อเป็นกระเนื้อกายศาสตร์ด้วยแล้วก็ดูง่ายๆอ่ะดูง่ายๆอ่ะไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตามนั้นนี่แล้วก็นี่เจริญพรเป็นเนื้อผงพายนี่ก็ไม่ได้เจอบ่อยนะมีทั้งเป็นพิมพ์เจริญพรมีทั้งพิมพ์เสมา8รอบแล้วก็มีทั้งเป็นเหรียญพิมพ์อื่นๆนะเขามากดเป็นผงพายเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะออกทั้งที่วัดละหารไร่แล้วก็ออกที่วัดอื่นด้วยแบบเนี้ย ไม่ค่อยเจอจริงๆผมได้มาหลายองค์พวกนี้ผมไม่เคยนำมาแบ่งเลยนะผมก็เอามา ไว้อย่างนี้แหละ ไว้ใช้กันเองอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้มีเยอะแล้วก็มันเป็นของหายากนะเนี่ยอันเนี้ยเจริญพรเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะ เนี่ย เนาะวันดีอันสุดท้ายแล้วล่ะก็เลยใครอยากหาไปเลี่ยมใช้ก็ลองดูแล้วกันมันไม่ใช่ของอะไรที่แปลกนะแต่มันเป็นของ rare item ที่หายากด้วยซ้ำนะเหรียญเจริญพรเนี่ยเจริญพรเนื้อผงคายเนี่ย นะครับเหมือนอารมณ์เหมือนพระกิ่งชินบัญชรเนื้อเทียนชัยนั่นแหละหาไม่ยากหายากไม่ใช่หาไม่ยากมันไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้อย่าว่าเลยปัจจุบันนี้พระกิ่งอ่ะคุณหาพระกิ่งปี15เนี่ย คุณลองไปหาดูแล้วกันปัจจุบันนี้ตัวจริงก็ไม่ได้มีให้คุณซื้อง่ายๆเหมือนแต่ก่อนนะครับถ้าย้อนไปสัก4 ปี3 ปี4 ปีที่แล้วอะตอนที่ช่วงโควิดแรกๆอะช่วงนั้นเนี่ยยังพอเก็บได้นะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องกลัวครับ คุณลองดูก็แล้วกันไอ้ที่ว่าซื้อมาแบบตามแหล่งไอ้ช้อปปิ้งออนไลน์ระวังให้ทีมันไม่ใช่นะครับซื้อมามันไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวผมเองผมลงพื้นที่ผมยังซื้อไม่ได้ราคานั้นเลยผมจะบอกให้นะครับผมจะขึ้นไปเอาพระกิ่งเปียกทองเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวว่าได้อะไรมาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเค ก็ มีประมาณนี้แล้วกันใครสนใจรายการไหนก็โทรสอบถามแล้วกันนะครับ 0942516989 นะครับ ก็ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตพอไปถึงจังหวัดระยองแล้วถ้าได้อะไรยังไงแบบไหนหรืออาจจะมีการ ถ่ายคลิปแบบ ฉุกเฉินแล้วอัพขึ้นก็ได้บางทีไปเจอของอะไรเจ๋งๆเงี้ยพี่ๆก็ลองคอยดูแล้วกันดีเจออะไรเจ๋งๆผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดที่ว่าจะตัดลงมาให้พวกพี่ๆอ่ะก็คือผมอาจจะไปเจอนะตรงนั้นแล้วก็อาจจะถ่ายแล้วก็ คอยพวกพี่ๆติดต่อกันมาแล้วกันไอ้เรื่องบวกกับผมบวกแน่นอนก็บวกนิดหน่อยอยู่แล้วเพราะว่าการเดินทางมันก็ โอ้โหพอสมควรนะ อ่ะ คลิปนี้ ศุกร์สะดวกนี้ใครสนใจรายการไหนเรียนเชิญนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับอยากให้เน้นเป็นโทรนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ